ฮะทำไมมีอยู่แค่เนี้ย ได้แค่นี้เนี่ยนะ ของลีน่ายังได้เต็มจานเลย อ๋อคิดออกแล้ว ต้องนี่เลยเตาร้อนน่าสนใจดีกระทะร้อนด้วยเหรอนี่จะทำอะไรนะแมรี่ ก็เริ่มใส่ขนมชิ้นเล็กๆลงไปในกระทะแบบนี้แล้วก็วัตถุดิบพิเศษ ป๊อปคอร์น <laughs> ใส่ลงไปเลย ลุยกันเลยไอเดียเจ๋งนะแมรี่ ทีนี้ก็รอให้ป๊อปคอร์นสุกไอเดียแมรี่นี่สร้างสรรค์จริงๆอะ ชาชาโอ้นั่นมันเริ่มสุกแล้วใช่ไหมป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลต จะอร่อยขนาดไหนกันนะ เฮ้ยดูน่าสิรีน่า <laughs> ป๊อปคอร์นสีฟ้าเหรอ ฉันว่าเธอน่ะคิดไม่ถึงเลยใช่ไหม งั้นชิมเลยนะ ว้าวมันดีมากและทีนี้ก็ กลายเป็นป๊อปคอร์นสุดเจ๋งไปซะแล้วอะ โอ้ใช่เห็นด้วยเลยแมรี่น่ากินและไม่ต้องเลยนะรีนะไม่ต้องมาแย่งของฉันเลยแว่นสามมิติด้วยเหรอดูอะไรดีนะเออฉันชอบหนังเรื่องนี้จังอะ เปิดแล้วนะ ดูนี่สิ พิซซ่าสีฟ้าสดใสจุงอะมาดูน่ากินมากโอ้ว้าวแมรี่เก็บไว้พูดยายด้วย อ๋อฉันอยากกินจังเลยอ่ะเธอก็เปิดบ้างสิรีนะอ๋อนั่นสินั่นสิทำไมมาดูเกลี่ยมจนไหม้เลยอ่ะโถ่ยลองชิมดูก่อนเถอะนะ แวบ นี่มันไหม้จริงๆไม่ใช่เหรอเนี่ย อ๋อคิดออกแล้วด้วยวิปครีมนี้ มันจะทำให้รสชาติดีขึ้นเหรอรีนะ อ่ามันอาจจะดีก็ได้นะ รอดูก่อนนะ อุ้ยดูน่ากินขึ้นเลยอ่ะ เสร็จแล้ว แมรี่ดูนี่ดิ ตอนนี้เธอรู้สึกสบายตัวแล้วเธอชอบกินพิซซ่า ที่อบใหม่จนกรอบจนแทบกินไม่ได้ ใช่เธอชอบในขณะที่แมรี่กำลังตกอยู่ในภวังค์นั้น รีน่าก็ได้เขมือบพิซซ่าสีฟ้าไปแล้ว แมรี่ที่นี้เธอก็ลิ้มลองพิซซ่าที่เธอชอบได้เลย เธอจะโถแมรี่อย่าเอาพิซซ่าไหม้นั่นเข้าปากเชียวนะ เออขอผ้าเช็ดปากให้ฉันทีอือหือนี่มัน นี่เธอเอาของอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย เธอทำแบบนี้ได้ยังไงรีน่าใหญ่เพื่อนแล้ว ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย เบอร์เกอร์สีฟ้าโอ้โหกลิ่นหอมจังเลยงั้นหม่ำเลยนะ <laughs> อร่อยสุดๆเลยงั้นฉันเปิดบ้างนะ Triple Decker Extreme โอ้ยอยากกินจังเลยอ่ะงั้นฉันจะกินแล้วนะพวกเธอ อืมโอ้โหแต่ละคนถึงตาฉันเปิดบ้างแล้วล่ะว้าวนี่มันเบอร์เกอร์อะไรฟะเนี่ย นี่ต้องสั่งยังไงถึงจะได้แบบนี้เนี่ยว้าวว้าวนี่นี่แดนนี่ฉันขอชิมบ้างสิไม่ ไม่ต้องมาแย่งกันเลยนะนี่ของฉันคนเดียวนายจะไม่แบ่งดีๆใช่ไหมงั้นจะต้องเจอแม่เหล็กดูดเบอร์เกอร์ของฉัน เออจูลี่นี่เธอไปเอาน้ำมาจากไหนอะ ฮะนี่เธอก็เอากับเขาด้วยเหรอเคทโอ้ไม่ อีเอามานะไม่ฉันต้องได้ก่อนโอ้ยสองสาวไม่ยอมกันเลยอะ เฮ้ยวุ่นวายจริงๆเลยพวกเธอเนี่ยใจเย็นๆก่อนได้ไหมนี่ทุกคน นั่นไงยังไม่ทันขาดคำเลย เบอร์เกอร์ tower ของฉันเหลืออยู่แค่นี้เองเหรออืมแต่รสชาติมันก็ไม่เลว โอเค ฉันเปิดก่อนเลยนะ Black Cola ฉันชอบอ่ะว้าวอืม ชื่นใจ งั้นฉันจะเปิดต่อเลยนะสีชมพูสีชมพู แต่เดี๋ยวนะ ทำไมฝามันไม่ขยับอ่ะฮะ อ๋อฉันรู้แล้ว มันก็คือเค้กอร่อยไหมจ๊ะจูสโห อืมอร่อยเฮ้ยฉันอยากจะกินบ้างอ่ะเอองั้นฉันจะเปิดบ้างกันแล้วกันเออเออเหมือนจะเป็นฮะขนม <gasps> เจลลี่สีฟ้าไหนลองชิมสิเคทเออตกลงมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยนั่นสิ เฮ้ยแย่จริงๆเลย โอ้ดีดีเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ นั่นมันเงินนี่นะโอ้มีเงินซ่อนอยู่ข้างในด้วยอ่ะฉันว่าเธอจะต้องเอาเงินออกมาให้ได้นะ เราเออไม่ฉันหมายถึงเธอทำได้แล้วเฮ้ยร้อยดอลลาร์สำหรับแม่เหมียวน้อยของเรา ฉันจะเอาเงินไปซื้อขนมแบบไหนก็ดีนะ แจ็คพอตแตก <laughs> ว้าวเค้กแล้วถาดอะไรฟะเนี่ย สุดยอดให้ตายสิ นี่มันไข่หันษาสุดเซอร์ไพรส์หัวใจวาย หม่ำได้มา ง่อม อุ้ยตายวายกรีดกับมี่น้องหลาม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหม่ำต้องเอาไปตกแต่งบนเค้กให้ปังก่อน เลิศเวอร์ นี่มันผลงานจิตรกรรมชิ้นเอกเลย ฮะพริกแดงแรงเวอร์มันเข้ากับเค้กตรงไหนฟะเนี่ยแต่ฉันมีแผนแล้วล่ะ ละลายแค่นี้ให้เหนียวเลย จากนั้นก็เอาเจ้าพริกไปจุ่มเลยดูไม่ออกแน่นอนเจ้าเนี่ยนะ <laughs> ตัวร้ายทำลายโลกวางแม่บนเค้กจุกๆรับรองแซ่บอะ แค่เห็นก็ร้องซีดแล้วอะ จูเล่ หม่ำฝั่งนี้ดูสิ เด็ดดวงสุดๆเลยเชื่อใจพี่ได้เลยนะจ๊ะ เอ่อดูไม่น่าไว้วางใจอะงอม เออร้อน ไม่ เพชร ขอน้ำหน่อยจัดไป รีบเลยเอาน้ำมาด่วนเดี๋ยวนี้ ให้ตายสิ เผ็ดเซ เอ้ยขำเป็นบ้า แต่เอ๋
เย้ยตกใจอะ เห็นเราตอนกลางวันหรือเปล่าเนี่ย
เบื่อ ขนมมาแล้วยาฮู
จิ้มเข้าไปเลยสิเพ่ รับรองเด็ดอ่ะกลายเป็นไอติมแสนหวานฟิน
สตรอเบอรี่เหรอยกมาทั้งสวนเลย ซอส dip สีฟ้า โดนใจ แซ่บอ่ะเอาอีกเอาอีกกินได้อีก
อ้ำ
ฮะ
โอ้ยอิ่มแปร่เลย
รู้แล้ว
แน่ งั้นเอาสีมาแลกกันสิ เธอวาดรูปฉันเดี๋ยวฉันจะวาดรูปเธอ รอชมผลงานชิ้นเอกได้เลย มุมเป๊ะทุกองศา
รับรองออกมาปัง ลุยเลยนะ ไหวอยู่ เรียบร้อย <laughs> สำเร็จ ถึงเวลาโชว์ผลงานแล้ว ชดา รัดว่า งดงามตระการตา
ของฉันละเป็นไง
โอ้โหตากระจายอ่ะ อันนี้กระจกนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ไม่
ฉันช่วยนายเองจะหม่ำเลยนะไว้ใจฉันได้
เศร้า คืนร่าง
ลูกโป่งคูสุดๆเลยเกิดอะไรขึ้นหน้าแตกโผเบอร์รี่แสนอร่อย
เจ๋งฉันเอาบ้าง
อืมคือดีอ่ะ ฉันต้องลองบ้างซะแล้วสิ แตงโมผลไม้หวานฉ่ำ สดชื่นอ่ะ
แดนนี่คิดออกแล้ว ทำไมเราไม่ลองปั๊มลมใส่เข้าไปในลูกโป่งกันเล่า
ใส่ซะเต็มแรงเลย
ว้าวใหญ่อ่ะ
ไหนๆขอดูหน่อย
ทีนี้ก็ได้เวลาพ่อ
สลามเลอะหมดเลย เยี่ยมจะแดน ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลย
มีอะไรต่อกันนะ โอ้พิงเกิลส์แม่ได้แค่กระป๋องเดียวส่วนของเราได้เป็นตันเลย
ของเธอนี่โชคดีจริงๆแหละโถ่อะไรกันเล่ามัวรออะไรอยู่อย่าช้ามาจัดการให้เกลี้ยงกันเลย เอออร่อย
งมงม
กรุบกรอบ
อ๋อใช่ตกหลุมรักแล้วอืม
เอาล่ะกินก็ได้ ฮะ เปลือกหอยมันไม่เห็นเข้าใจเลย
อำกันหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็ดูเหมือนคงกินได้แหละมั้งลองดู
ฮะแปลงร่าง
แมรี่
เปลือกหอยเปลี่ยนให้เธอเป็นนางเงือกแล้ว
ปังปุริเย่มากแม่โคสเพย์เป็นเจ้าหญิงแอเรียลหรอกเหรอนั่น
เฮ้ยอยากขำนะฉันจะใช้พลังนางเงือกเอาให้หัวเราะไม่ออกเลย ฮะแมรี่
กลิ่นตลบอบอวนเย้ยสาหร่ายกับปลาดิบ
กล้ามีปัญหาอีกไหมฮะ ขอบคุณที่รับชมกันนะจ๊ะทุกคน หวังว่าจะสนุกกับ อี พี นี้ของเรา ทีนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดความสนุกใหม่ๆของเราไง ไว้เจอกันนะ